คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ajeerang พอดแคสต์ ก็เป็นช่องที่ นำเสนอเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่าสนใจนะฮะ เดาไม่ได้ครับว่าสัปดาห์ไหน เทปไหน คลิปไหนจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ผมอย่างวันนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารการกินครับ แต่ว่าจะไม่ได้มาแนะนำเมนูหรือวิธีการปรุงอาหารแต่อย่างใด แต่ว่าจะพูดถึงที่มาครับของ จริงๆเรื่องอาหาร เออ มันก็อาหารแหละ แต่ว่ามันเป็นขนมครับ เป็นขนมที่เราชอบทานกันตอนเช้าๆนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ขนมไทยครับ มันเป็นขนมที่มาจากจีน ขนมเนี่ยชื่อว่าปาท่องโก๋ ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันดี วันนี้ผมจะมาแชร์ ที่มาของปาท่องโก๋นะครับ ซึ่งเป็นอาหารจีนที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับ ทานกับกาแฟ ทานกับชาในช่วงเช้ากันนะฮะ แล้วก็จะมีขายอยู่ตามปากซอยตามตลาดเยอะแยะมากมายนะฮะ จริงๆแล้วปาท่องโก๋มาจากไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าจะดูจากพจนานุกรมนะครับ ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย เขาบอกว่าปาท่องโก๋เนี่ยคือของกินชนิดหนึ่งของจีนนะครับ ทำด้วยแป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาลทราย รูปสี่เหลี่ยม คล้ายๆถ้วยฟูนะฮะ หรือ ความหมายที่สองก็คือของกินชนิดหนึ่งของจีนนะครับ ทำด้วยแป้งสาลีตัดเป็นท่อนๆ แล้วจับเป็นคู่ติดกันทอดให้พอง ซึ่งคนจีนเรียกว่าอิ๋วจากล้วยนะครับผม พอแบบเนี้ย เห็นสองความหมายเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะฮะ อันแรกเนี่ยเป็น ลักษณะมันเหมือนขนมถ้วยฟูอ่ะ แต่อันที่สองเนี่ย เขาเขาไม่ได้เรียกปาท่องโก๋อ่ะ คนจีนก็เรียกอิ๋วจากล้วยนะครับ ซึ่งมันมีที่มาแหละนะ ทีนี้มาจากไหนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าอิ๋วจากล้วยเนี่ยนะ ก็คือ ปาท่องโก๋นี่แหละสำหรับคนไทยนะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าปาท่องโก๋ในภาษาจีนเนี่ยมันยังหมายถึงขนมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟัง เอาอันนี้ก่อน ว่าที่มาของอิ๋วจากล้วยหรือปาท่องโก๋ที่เมืองจีนนะครับ มันมาจากไหน ทำไมมันต้องติดกันเป็นคู่นะ ที่มาก็คือในสมัยราชวงศ์ซ่ง นะฮะ ช่วงประมาณสักคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเนี่ยนะฮะ มีขุนนางคนหนึ่งครับ ชื่อว่าฉินฮุ่ย ซึ่งเป็นขุนนาง อ่าขี้โกงนะครับ กังฉิน อ่ะเขาเรียกอย่างนั้นนะ ซึ่งคนคนนี้เป็นคนขายชาติครับ แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีขุนนางดีๆเยอะแยะมากมายนะฮะ จนถูกประหารนะ ซึ่ง มีขุนนางคนหนึ่งที่ถูกฉินฮุ่ยเนี่ยใส่ร้ายนะครับ จนถูกประหาร คนนั้นก็คือ งักฮุยนะครับ ซึ่งงักฮุยเนี่ยเป็นขุนนางที่อยู่ในส่วนของ การรบนะครับ เป็นแม่ทัพซึ่งเก่งมาก ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนไทยเนี่ยรู้จักงักฮุยนะฮะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับผม เขารักชาติมากนะครับ แล้วก็แบบมีความสามารถในด้าน การรบ ออกไปทำศึกสงครามเนี่ยชนะมากมายนะฮะ แล้วก็มีคนที่เรียกว่าจงรักภักดีเยอะมาก ทีนี้ พอมีคนจงรักภักดีมากๆเนี่ยฉินฮุ่ยซึ่งเป็นขุนนางกังฉินเนี่ยก็เริ่มเป่าหูฮ่องเต้นะครับว่าเนี่ยให้ระวังงักฮุย เนี่ยสั่งสมไพร่พลสั่งสมสรรพกำลัง แน่นอนว่าเดี๋ยวต้องล้มราชบัลลังก์แน่นะครับฮ่องเต้ดันเชื่อนะครับแล้วก็สั่งประหารงักฮุย นะฮะ แต่ว่าต่อมาเนี่ย ทุกคนก็ได้เห็นถึงความบริสุทธิ์ของงักฮุยนะครับแล้วก็พอมาค้นพบว่าจริงๆแล้วฉินฮุยเนี่ยเป็นขุนนางที่เลวมากนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า มีการสร้าง ศาลเจ้านะครับศาลเจ้าให้กับงักฮุยที่เมืองหางโจวนะครับเพื่อให้ ประชาชนได้สักการะนะครับในฐานะเป็นขุนศึกที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ต่อสู้เพื่อชาติ โดยหน้ารูปเคารพของงักฮุยเนี่ยจะมีรูปของขุนนางชั่วที่ชื่อว่าฉินฮุยเนี่ยกับภรรยานะครับที่ทำท่าคุกเข่าอยู่นะฮะ เขาบอกว่าที่ ศาลเจ้าเนี่ยนะครับคนจีนเนี่ยเขาจะมาเคารพ งักฮุยเสร็จแล้วจะมาเขาเรียกว่าถมน้ำลายใส่รูปฉินรูปปั้นฉินฮุยกับภรรยาเนื่องด้วยความเกลียดแค้นโกรธแค้นนะครับที่ทำให้งักฮุยเนี่ยต้องถูกประหารนะฮะแล้วเขานั้นยังไม่พอนะเขายังไม่แค้นพอนะฮะเขายังเขาเรียกว่าแก้แค้นด้วยการทำขนมที่เราจะพูดถึงนี่แหละครับ ซึ่งขนมเนี่ยนะครับเขาก็ตัดแป้งเนี่ยเป็นแนวยาวแล้วประกบติดกันซึ่งเป็นตัวแทนของ ฉินฮุ่ยแล้วก็ภรรยานั่นเองนะครับโดยขนมเนี่ยก็เอามาทอดนะครับแล้วก็กลายเป็นขนมที่เรียกว่าอิ่วจากล้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งขนมนี่แหละครับที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเหมือนปาท่องโก๋ที่เรารู้จักกันนะครับแต่ว่าถ้าเราไปซื้อที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเรียกขนมเนี่ยว่าอิ่วจากล้วยนะครับ เอาแล้วไอ้ขนมปาท่องโก๋มันคือขนมอะไร นะครับจริงๆแล้วเนี่ยขนมปาท่องโก๋เนี่ยนะฮะ เป็นขนมอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่คนจีนกวางตุ้งเนี่ยเขาจะอ่านว่าปากถ่องโก้นะครับหรือจีนกลางเนี่ยเขาจะอ่านออกว่าไปถังกาวนะครับซึ่งมันจะแปลว่าสีขาวนะครับคำว่าปลาสีขาวแล้วก็ท่องเนี่ยแปลว่าสีแปลว่าน้ำตาลชื่อน้ำตาลแปลว่าน้ำตาลนะฮะอาจจะเป็นพวกน้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนคำว่าโกเนี่ยคือแป้งข้าวเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปาท่องโก๋หรือปากถ่องโก้หรือ ไปถังกาวเนี่ยนะครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะแปลได้ว่าขนมน้ำตาลขาวนะครับซึ่งขนมเนี่ยเป็นขนมของคนจีนกวางตุ้ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้าตาคล้ายขนมถ้วยฟูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสั่งปาท่องโก๋ที่จีนนะครับเราจะได้ขนมหน้าตาประมาณเหมือนขนมถ้วยฟูมานะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากทานปาท่องโก๋ที่เมืองจีนเนี่ยเราก็ต้องสั่งอิ่วจากล้วยนะครับผมซึ่งอันนั้นน่ะมันคือปาท่องโก๋ซึ่งมีที่ไปที่มาเนี่ยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทำไมมันถึงมีเป็นคู่นะครับแล้ว มันมันสื่อถึงอะไรนะครับก็เป็นเรื่องราวของขนมนะครับซึ่งจริงๆอ่าไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่าถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะได้รู้ที่มาของมันแล้วก็เข้าใจอ่ารูปร่างหน้าตาว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวที่เอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ก็นิดนึงนะปาท่องโก๋เนี่ยเวลาคนไทยทอดเนี่ยน้ำมันท่วมเลยนะครับทานได้นะแต่ว่าต้องทานแต่พอดีนะครับเพราะว่าทานเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เป็นไขมันเนาะแบบทอดน้ำมันอะไรเงี้ยนะฮะ แต่พูดแล้วมันก็หิวนะเดี๋ยวผมไปหาปาท่องโก๋สักครู่นึงทานดีกว่านะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ทานอะไรก็ไปทานกันนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้กับเรื่องราวของปาท่องโก๋นะครับหรือว่าอิ่วจาก้วยนะครับในภาษาจีนกับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ